รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Major Cineplex สาขาสำโรง เจ้าเก่าเจ้าประจำเช่นเดิมนะครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับผมมีหนังเข้าใหม่มาให้ชมมากมายเลยนะครับผมซึ่งเรื่องที่จะมาชมกันในวันนี้ก็คือเรื่อง The Running Man นะครับผมซึ่งได้นักแสดงนำเป็นพระเอกของใจผมณตอนนี้เลยนะครับผมผมอย่างเคลนพาเวลนะครับผม นักแสดงเจ้าบทบาทมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wingman หรือ Top Gun Maverick นะครับผมจริงๆติดตามเขาตั้งแต่ Top Gun Maverick แล้วครับผม ซึ่ง มั่นใจในฝีมือการแสดงได้เลยนะครับผมกับความมันกระหน่ำแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลย ดูตัวอย่างยังตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยว่า ภายใน สามสิบ วันนี้เขาจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่นะครับผม เพราะว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะมี กลุ่มผู้คนตามไล่ล่าพวกเขามากมายเลยนะครับผมทุกสารทิศแห่งนะครับผม ยังไงก็ใกล้จะได้เวลาแล้วเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวดูหนังก่อนนะครับผม อัปเดตนิดนึงนะครับผมตอนนี้อนงสองเหลือ หกสิบเก้า บาทแล้วนะจ๊ะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ได้นะครับผมใครๆก็สามารถมาดูได้แล้วนะครับผม หกสิบเก้า บาทสำหรับเรื่องอนงสองนะครับผม แล้วก็ธี่หยดสามนะครับ
แล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Running Man ดูจบแล้วต้องบอกเลยว่าโหสนุกมันสะใจมากๆเลยนะครับผม คือแบบตื่นเต้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ คุ้มค่าตลอด สองชั่วโมง สิบสาม นาทีเลย เป็น สองชั่วโมง สิบสาม นาทีที่แบบโหจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบหนังแอคชั่นมันสะใจ ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยนะครับสำหรับ The Running Man ล้านเต็มสิบไปเลยครับ และวันต่อมาผมก็ได้มีโอกาสมาชมภาพยนตร์เรื่อง Now You See Me Now You Don't หรืออาชญากลปล้นโลก สาม หลังจากชมจบแล้วต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ชมภาคแรกมาก่อน สามารถมาชมได้อย่างสบายใจแน่นอนครับผมดูรู้เรื่องและก็สนุกกับมันได้นะครับผมสนุกมากๆได้เห็นทริคการเล่นมายากลแบบใหม่นะครับผมที่จะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมสนุกมากๆตื่นเต้นสะใจสมการรอคอยล้านเต็มสิบไปเลยครับ ไปชมได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่คือสองซี้ตีหนังประจำ อี พี นี้พี่อนายขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พี่อานายในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ